นายเก่งคนขยันเริ่มลงทุนจริงจังในอาชีพเลี้ยงปลา
หลังจากลงทุนขุดบ่อปลาไป 2,000 บาท
และพักบ่อไปเกือบสัปดาห์นายเก่งเริ่มขั้นตอนต่อไปด้วยการซื้อพันธุ์ปลาจำนวน500โตเป็นเงิน 1,000 บาท และจ่ายเงินซื้ออาหารปลาอีก1กระสอบเป็นเงิน600 บาทนายเก่งบ่รอช้าเปิดสมุดบัญชีต้นทุนอาชีพเลี้ยงปลารีบลงรายการจ่ายให้ตรงช่อง นายเก่งเลี้ยงดูปลาเป็นอย่างดีให้อาหารปลาตรงเวลาผ่านไปถึงเวลาจับปลาชั่งน้ำหนักได้ถึง190 กิโล นายเก่งยิ้มลาเลยรับเงินจากพ่อค้าไป 3,500 บาท <laughs> อย่าซ่าอย่าซ่าอย่าเพิ่งยิ้มล่าเกินไปข้อควรจำในการทำเกษตรกรรมเกษตรกรมักใช้แรงงานคนในครอบครัวดังนั้น จึงต้องคิดค่าแรงตนเองและคนในครอบครัวเป็นต้นทุนในการประกอบอาชีพนำเพราะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการประกอบอาชีพนั้นสำเร็จลงได้โดยอัตราค่าแรงคิดตามอัตราท้องถิ่นนั้นๆของนายเก่งคิดค่าแรงตนเองไป900 บาทจึงลงมาที่ตามนี้ข้อควรจำในการทำเกษตรกรรมต้องคิดค่าแรงเป็นต้นทุนอาชีพด้วยนะครับ ใช้บัญชีลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพิชิตความจนนะครับ